ดีรักการสวัสดีพ่อแมีพี่น้องบุทุกคนเด้อมื่อกี้อยู่กับซองเค้กน้อยสาวผู้ไทยคือเก้าเนาะทุกคนมื่อน,นี้ท้องเค้กกับสาวรอยสีผ้าเดียวมาเฮ็ดอันข้าวปุ้นกินทุกคนเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกินใส่อันให้ข้าวปุ้นใส่น้ำนะเดียวสือจะกินในในือนแน่นสบายดีสไลด์สบายดี ซีฮร์สล่อยเฮ็ดน้ำโซกินนะทุกคนเพราะว่าเราเฮ็ดแซ่บเ็าก็เลยมีแต่เฮ็ดสล่อยเฮ็ดกินเฮ็ดกินสักินแบบนี้มีแต่สล่อยเฮ็ดเนาะเดี๋ยวเป็นตัวเงินสล่อยเฮ็ดเลยเล่ห์เพลสล่อยล้างหูข้าล้างหูข้าทุกคนซีซ่ร์หูข้าอีกต้มเติมน,น้ำตอนนี้ห่าก็ค้างมหม้อละโมนี้เ่าสีเอาปลาดุกปลาดุกเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะปลาดุกก็ซื้อมาเมื่อวานนี้เนื้อมันกับผักกระหล่ำนี่ แล้วก็เขาพีนี่เนาะเดี๋ยวพีก็มาถึงพร้อมพักถึงพร้อมแต่ละท่านไ่ไปหนเหนื่ยแล้วอ่ะอืมอนเลสีตูสีตัวสองห้าพันเออะซ้ตัวสตอแล้วจจะ้คุะลายก็ได้ ซอยใส่แบบนี้นะทุกคนสลายแท้บ่เฮ้ยพ่อเดิมาที่พุทเลยอันนี้แม่จังไปโคนี่ทุกคนตอนนี้กะต่ำมะเพลตต่ำมะเพลตแล้วกาไปโคลนนะเฮ้ยไปโคลนเปนน้ำมันมพ่อบอกเฮ้ยน้ำมันท่านนะอ้๋อม <laughs> ันรอดเป็นพวกเฮ็ดได้อันนี้คือเชฟของเรานะคะ เทมเลเนาะเสิร์ตต่ำต่ำแล้วก็โอเซิร์กามาพีเพอร์นั่นแหละอร่อยเห็นเออมาทุกคนวันนี้กะร้อยหอมโบก็กระเทมต่ำนะทุกคนอย่ามาเมื่อื่นมาเมื่อื่นไหนี่ไงบอสใส่ใส

กแล้วพกนนู่นนอืออหน่อยก็ต้องเสื้อผ้ายู่หนาวและหนาเลเดี๋ยวเราพากัวันนี้นฮะทำไมน้อซื้อเดต้มอคะเขาตัวโก้ จากหมูแล้วแต่เดี๋นี้นะหนงเั้ขนมเดนเดียวนมนเบิรด็ดนมนูกนี่คือโจงมือ่วหมูหอกระห้องืออะไรเดี๋ยวนี้ได้าบอกขโมยยู่ฉลรมือบ้านห่าเไว้สอเดี๋ยวห้ามแต่หนังก็นั้การเืองนะครับ โคตรงามเลยเล่นเ่นต้องไาเที่ยวมันจะติดล้วันนี้ไม่ได้วันขึ้นสามเด็ดเมื่อวานด้วยกอดึงดันตรงแลางนั่งกินมันละเปลวอกเหรอมันละเปลือ ทำติ้งนะอุ oh, you know, ai, ๊อุ๊งีรจอรถไทลุงใหญ่ช่มากเอ้อเป็าลุงใหญ่เป็ือรถไทเพงสองขั้นมีคนจอดมีเขาจอดชี่เลยจอดรถไถไเนาะมาไว้เพื่อเงเอรถไยดิมาเลน้อยย่ มันรลมืลามาเดียมาเลอ่ได้สบการณ์นะนค่แ่เด้ประสบการณ์ได้มาคนมือสงการต์แล้วฝนตแบบนี้ที่กนี่ไปยิ้อนเกกแล้ว็นเดนโตกระลินนะีมืแคนนี้กะแข่งคนนี้ยวผนาเลยเยนาพ่อย่าไม่มีสบพ่อมาเลยยิ้มน้ำจะชอบมึงนี้ ตอนนี้สร้อยกับตา,ตา,า,าปลาหงำใบเลยนะทุกคนปลาดุกสี่ตัวทีนี้ค่ะเราสามปลาโตเอามาเป็นสี่ตัวนี่อันมาใบมาใจเ่แบบนี้อาไปสิปเลยไปบ่ายพักเท้ากะเยอะแล้วทุกคนผักถือมากำงามพีก่ะสรอยพักกระลำ ไลน์ไปแล้วแนวเก่าเอซหนึงแล้วกันั้นเล็กจะเทวงกับเขาไม่้อม้ายไปบุญก็มือยนนาะรแล้วต่ไกลคขืองจามยังไม่ได้ขายแล้วเค้ยโหมันก็เสือบอ่มีแค่นิดนึงโค้ดแค่แน่หนึงโอ้โหมันตั้ามันได้ใช่ไ lần sau em phong bài sau em chào em em chào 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 em em chào em chào em chào em ได้ชักต่องเปล่ากับอ่าวแล้วนักพีน้องเขิ้นเปล่าได้เปล่าแล้วเขิ่อนจ้าแล้วพีน้องเออแต่กล้าพีเธอสึดแต่ลุกสบายพี่ไม่เห็นกล่องชิ้วไข่เกินเทินนี่จุ๊บจีเรุษสบายเอาปลาดูเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนะทุกคนนงลงเดี๋ยวคำลุกสบายเลยนะอันนี้ก็ตัมบุ่้ยเฮ้ยไข่มันบอลนี่นะ นี่ทุกคนมี่ไข่ปลาดุกนั่นกินมันก็เป็นแนลรื่อก็บบแอกเสร็จเลยกะปันเดียวเลยปั่นเดียวกินน้ามาดิมอ็นบีที่เป็นกเบื้องแต่ถ้ามนเหือนชลมืน หาไปหมดทานหาไปหมดท่านป้าแม่นี่อินบอลควายบอนะทึ่บอปหายไปหมดท่านแม่ไมหายแล้วไป่ไรนี่ตายุหมอนี่ทุกคนพอใจออนดเลยได้แล้วมาพีสัมผัสเนาะนี่แต่เราชด วันนี้ค่ะก็จะมาตัดป่านะทุกคนตัป่าใส่หน้ากบบปูนไอคือเจแยกเละที่เจียกน้ำมันลงนะ

ก็นสวนหลายโเอค้ไน่ากินมมาดิน้นจมาเด้อมาเด้อแล้วอะไนอันนี้ก็เส้นน้ำมาเจอเตมหม้อมีแดงกัะย่านะมันแซ่บแล้วก็พ่อ ได้ทำไมพี่บ้านเราซื้อวันเดี๋ยว้อยใส่ลงไปเลยปล่ายนะโคไม่โลยโคตังหะเนาะ ไม่แงเลยวันนี้กรโคปลาที่เอ็นค่อยต่ำเลยนะทุกคนพ่อบาให้กระทิ้นะคือบิเซอกระมันมัน่นเเอมสิวนี่ หอมช่วย่วเย็นกายังยูหลายเตอสวยมีซีเสาไ้จอกเ็นโน่ามีกระบเอมูซิมมันยังฮอนนี่หนะมันเย็นก็ยังเนื้อห่านหซอยจะเจอหามน้าซอยเสื้อมู่มันที่พักโตนะซอยเสื้เป็นกระโต้พักที่ก็ได้เติมอ่ะเนาะเบียอนีทุกคนเป็นกันเียบร้อยแล้วสลหอยเฮตดนะป้าซิมมันก็หอม โี่เจค่ะน่ดไหมจังมันเลยปจังเห็นน้ำข้าวปุ้นกี่ทุกคนมาเด้อสีหน้าก็ยังเรกต่ดเอาไปดูเท็ดน้ำมันโน่บนนี่้ยมันถ้ามันถ้ามันถ <ys arp> <ar> ้ามันแดงก็เท่ยางท่ายน่ามันแดงแล้วแล้วนะทุกคนนี่อันน้ก็คือเลี้วมันเจออันนี้ก็น้ำมัน บบมงี่่เนาะ่พอ้่บม่อ่มมากินนี้มาเพิ่มันไดกินนไม่จะดีกว่าซื้อัเนเลยก่าเ้ย่พ้ยาจ้นี้ก็คือเนื้อข้าวปุ้นที่เราเคลเนะ ข้าปูนธาติ่มาหกโลกทำมเฮยแน่เยสก,กินนี่นะพีกินเถิโน้โโกินเค่มาเด็กกินเลนน้เ็นจับเอาลย็ยนจับเอ้เย,ยน,ยนเพาอาลมมาเป่าเเขื่อนมาเินเนมัเยอะแน่

กามีอ <kung> ิ <divide S 1> ่มแล้วอาเสื้อมาเด็กคนบ้าโทยมีจเด็กเด็กเยอะมากเลยคุยกับปีนะทุกคนทดนมาเด้อทุกคนกินข้าวปุ้นน้ำเด่ ห้าวากินตากินไม่เบ่งกล้องเลยเนนันเลทนาค่ะอือึเ้ยกะปาากเลย่อแค่นี้ะไร่อ้าวพทพพี่น้องกาบ้านหนึงมืกี้มาทิ้มใ่ม

ม่ดมนกันเนาะคอคุเนี่มันจะว่าบงไม่เด็กไต่าดิทธินมาอันนี้เนาะมันายเยอ่ีกเนาะมันก็โดนไปทุกไมนมีดนสายพูดอไโสท่ราายอง้อยทีสองนทุกคนสำรองจะถอยทีสองะทุกคนโอยหนึ่งคนได้หมดไม่ถอยห่บานไม่ยตัวเนี้ เนี่ยรด้วนีปาท่พอแตงเห็ดแตงโบางทีโดนแบบนี้เหมือนนาโธ่ิงค่ะคกินตักบุรท่าเบอร์นมอเดิแค่เขาตุะามือเรม่ทะเลาไม่อยากจะเอฝนมาเคยจะไม่ก็ได้กินตักอีเอ้ฝุ่คะเลาไก่หอยโอ้โหนาสายแบบบุ้งมือเอ้เม็งเอาไปหุบ่นมาเจอแล้วก็มาแล้วก็แคบไอ้ก็่

กุกับหลาน่้นกินพอสิเอ้ยามีให้มาแล้วาได้กินเรยไ่ได้่าลยตแล้วรับมากินน้ำเดียวพี่เด้ยคุยกปิอยู่พี่กินกะปิได้คนน้าท้องกินหลาย้กนเดียวส่ง